สวัสดีครับทุกคน วันนี้พี่อั้น จะมารีวิวกับตัวนี้นะจ๊ะ กับ Werther's Original Chewy Toffee นะครับ กับชื่อภาษาไทยนะครับ เขาเขียนว่าลูกอมเคี้ยวหนึบรสคาราเมลตาซ็อกนะครับ ตัวนี้ Make in Germany นะครับ โอ้โห ข้ามน้ำข้ามทะเลมาไกลนะครับ ตัวนี้พี่อั้นชิมไปละเฮ้ย อร่อยมากนะครับ ก็เลยเอามารีวิวนะครับ ตัวนี้กินแล้วเขาบอกว่าอร่อยมากนะครับ ข้างในมันจะเป็นเม็ดอย่างนี้นะจ๊ะอ่าแต่ก่อนกินนะจ๊ะ มีคำเตือนสำหรับผู้แพ้อาหารนะครับ ในนี้มีผลิตภัณฑ์จากนมและเลซิตินจากถั่วเหลืองนะครับ ใครแพ้สองอย่างนี้ก็หลีกเลี่ยงนะจ๊ะ นี่จ้า นี่แพคเกจจิ้งก็จะมาอย่างนี้นะครับ อ่ะเดี๋ยวให้ดูนะครับ แกะมาข้างใน อีกรอบหนึ่ง คือกินแล้วอร่อยชอบมากชอบมาก เนี่ย ข้างในก็จะเป็นแบบเต็มๆอย่างนี้นะจ๊ะ ก็ถ้าเกิดแกะมาดูนะครับ นี่จ้า ให้แกะมาดู เนี่ยแพคเกจจิ้งเขาค่อนข้างจะดีนะครับ แล้วแกะมาก็จะเป็นอย่างนี้จ้า เนี่ยกลิ่นก็หอมคาราเมลนะครับ นี่แกะมาปุ๊บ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  เห็นไหมจ๊ะ จะเป็นอย่างนี้ หลายคนอาจจะบอกว่าพี่อั้นผมเคยกินนะไอ้อย่างเงี้ย ที่หลังโรงเรียนนะครับ หรือสมัยเด็กเขาบอกนะครับคนละเกรดกันเลย เพราะพี่อั้นก็เคยกินไอ้อย่างนั้นนะสมัยเด็ก กินเนี่ยก็พอกันนะพุ่งตรงพอๆกัน แต่ความเหนียวหนึบอ่ะเคี้ยวแบบคนละอย่างกันเลยพี่อั้นให้ดูนี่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  นี่จ้าให้ดูเนี่ย ไอ้ตัวนั้นนะครับเขาบอกนะ บางที มันก็มี จุดที่แข็งนะ อะไรเงี้ย ไม่มีจุดที่แข็งเลยครับ คือกินแล้วก็นิ่มแล้วก็หนึบหนบ แล้วก็เป็นหนึบแบบที่เกรดดีด้วย อืม เห็นไหมครับ อืม อืม เพราะบางทีอ่ะไอ้ที่ทำแบบไทยนะที่มันรูปลมอย่างเงี้ยบางทีครับมันมีจุดแข็งตรงนี้ตรงนี้ ซึ่งเดี๋ยวนี้รู้สึกว่าเขาจะเลิกผลิตไปแล้วนะเพราะเป็นหาหากินไม่ได้ คิดว่าเขาน่าจะได้แรงบันดาลใจจากนี้ ให้ดูนี้ครับเนี่ยเคี้ยวแล้วหนึบ แต่คนหาว่าหนึบประมาณไหน หนึบ คล้ายๆกับ หมากฝรั่งเกรดดีๆอ่ะเวลาเคี้ยวหมากฝรั่งเกรดดีๆครับมันมีความหนึบหนึบหนึบแต่ หมากฝรั่ง ไม่ละลายนะจ๊ะไม่ละลายกันตลอด แต่อันเนี้ยเรื่องความหนึบหนึบหนึบเนี้ยมันจะค่อยละลายเข้าไปในปากเรานะครับ อือหือดีมากชอบมากเรื่องความหนึบอ่ะ แล้วก็ รสชาติความหวานนะครับ แล้วก็กลิ่นคาราเมลมาแบบดีมากๆครับ สมแล้วครับที่มาจากแดนไกล แล้วก็ราคาเท่าไหร่วะ สี่สิบกว่าบาท <laughs> เนี่ยมีไม่เท่าไหร่ตกสี่สิบกว่าบาทนะครับซึ่งโอ้ยตกไม่ละสองสามบาทเหมือนกันนะตกไม่ได้มาสามบาทเหมือนกันนะ ซึ่งคุ้มอ่ะคุ้มอ่ะเพราะว่าอะไรครับ หายากมาก ที่กินแล้วจะได้ หนึบขนาดนี้นะครับ เป็น ก่อนที่เนี่ย เห็นไหมตั้งแต่พี่อั้นกินตั้งต้นนะครับจนถึงเนี้ย มันเพิ่งละลายไปหมดปากมันแบบ มันเราเคี้ยวหมากฝรั่งอ่ะแล้วหมากฝรั่งนั้นค่อยละลายแล้วมันเป็นหมากฝรั่งที่มันมีรสชาติคาราเมลนะครับแล้วมีความหวานออกมาโอ้โห feeling ดีมาก <laughs> feeling ดีมากไม่ได้กินแบบอะไรที่มันหนึบๆอย่างนี้มานานแล้วอ่ะ โอเคนะครับถือว่าเป็นการหนึบที่ เคี้ยวอ่ะเหมือนหมากฝรั่งแล้วค่อยละลายละลายเข้าไปในปาก พร้อมกับ รสชาติของคาราเมล โอเคครับเพื่อจบการรีวิวคลิปนี้เพียงเท่านี้นะครับชอบฝากกดแชร์ด้วยนะครับเรื่องทุกใครอยากสนับสนุนพี่นะจ๊ะ มีช่องทางธนาคารสินคิดอยู่ครับแล้วก็มาเจอกันใหม่ใน คลิปหน้าจ้า